สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็มาคุยกันก็บอกคาทอลิกเนี่ย ไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์นะครับ ถ้าเป็น พวก คริสเตียนเนี่ยจะอ่านพระคัมภีร์นะพระคริสตธรรมคัมภีร์นะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกว่าคาทอลิกหรือคริสตังเนี่ยนะฮะ เขาอ่านอะไรบ้างนะครับในชีวิตประจำวันนะเอ่อคือตัวตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งมาเป็น เขาเรียกว่าคริสตังใหม่นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นคริสเตียนนะ แล้วก็เพิ่งมา เข้าวัดเมื่อวันที่สิบสาม มกรานะครับก็สิบสามเมษายนนี่จะครบสามเดือน ตอนนี้ ที่ผ่านมาก็ได้ยินว่าเขามีแต่พิธีกรรมใช่ไหมเขาไปมิสซา เอ่อเหมือนไปไปไปฟังสวดมนต์นะนะ นะ อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดนะฮะอันนี้ก็อยากจะบอกว่าคาทอลิกหรือคริสตังเนี่ย อ่านหนังสืออะไรบ้างนะครับ หนังสือที่ จะมาแนะนำวันนี้เป็นหนังสือในชีวิตประจำวันของชาวคริสตังหรือชาวคาทอลิกนะครับ เล่มแรกเลยนะครับ นะฮะนะก็คือ Bible Diary นะฮะ Bible Diary นี่ก็จะเป็น แต่ละแต่ละวันนะแต่ละวันก็จะมีอย่างอย่างวันนี้วัน วันนี้วันที่เจ็ด เมษาเราก็จะมี เอ่อ เปิดมาในในวันที่เจ็ดเมษาสัปดาห์ที่สองเทศกาลปัสกาฉลองพระเมตตา เราก็จะอ่าน พระธรรมกิจการบทที่สี่ข้อที่สามสิบสองถึงสามสิบห้า สดุดี อ่านพระธรรมพระคริสตธรรมคัมภีร์เดิมก็คือสดุดีนะฮะ บทที่ สิบ หนึ่งร้อยสิบแปดนะฮะข้อที่สองถึงข้อสี่อ่า แล้วก็คือเราอ่านเยอะมากเลยนะวันอาทิตย์ที่จะอ่านเยอะมากเลย นะในในการทำมิสซาเนี่ยนะเราต้องอ่านพระคัมภีร์เยอะมากเลยนะ เราก็จะมีอ่าน หนึ่งยอห์น บทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อหกนะ แล้วก็มาอ่านโยฮันหรือยอห์นบทที่ยี่สิบข้อ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดแล้วก็ ถ้าไปตะไปที่วัด พระก็จะเทศน์หรือเราฟังมิสซาออนไลน์แล้วหลังจากอ่านเสร็จ ก็จะเทศโดยเฉพาะวันอาทิตย์นี้จะอ่านเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็เป็น Bible Diary นะ ที่ชาวคาทอลิกคริสตังอ่านนะ ส่วนส่วน ที่ขาดตกบกพร่องไม่ได้เลย ก็คือ เรามี เรามีการอ่านพระคัมภีร์นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูพระคัมภีร์คาทอลิกนะครับ พระคัมภีร์คาทอลิกนี่ฉบับนี่ครับนะฮะ คาทอลิกนะ เป็น เป็นพระคัมภีร์ที่แบบ เอ่อ ยักษ์มากขนาด เอ โฟร์ นะฮะเราก็จะอ่านพระคัมภีร์ก็จะเปิดเปิดมาอันนี้เล่มหนึ่งก็ หนึ่งพัน ราคาที่ขายอยู่แล้วแต่เขาขายบางที่ก็ขายพันสี่บางที่ก็ขายพันห้า ราคาไม่เกินพันห้าร้อยบาท เออบางที่ก็ขายพันสองบางที่ก็ขายอยู่หนึ่งพันบาท เอ่อรวมรวมค่าส่งแล้วก็อีกร้อยหกเอ่อหนึ่งร้อยหกสิบบาทอันนี้ก็สั่งมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ นะเป็นเป็นพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่นะครับ แต่ถ้าใครมีตังค์น้อยก็ซื้อพันธสัญญาใหม่ก็ ในราคาเล่มละ ในราคาเล่มละ สามร้อยกว่าบาทแต่ส่วนใหญ่ทางวัดก็จะแจกสำหรับคนที่เป็นคริสตังใหม่นะเวลาไปเรียนคำสอน นะแล้วแต่วัดนะแต่วัดที่ผมไปเรียนไม่มีแจก นะฮะ ส่วนส่วนส่วนตัว อ่าก็มีการอ่านหนังสือประกอบนะฮะนอกจากพระคัมภีร์นอกจากไบเบิลเดลี่ก็มี จำลองแบบพระคริสต์อันนี้เป็นพี่น้องคาทอลิกส่งให้จากเชียงใหม่ส่งมาให้นานแล้วประมาณ สองพัน สิบสี่อันนี้สองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมเป็นเวลาสิบปีตอนนั้นผมยังเป็นคริสเตียนอยู่ แล้วก็ส่งมาให้ผมสิบปีหลังจากนั้นมาผมก็มาเป็นคริสเตียนในวันนี้นะฮะ นะก็มีจำลองแบบพระคริสต์นะฉบับเขาก็พิมพ์ทำพิมพ์ให้ผมเลยนะส่งมาให้ผม อ่า ในหลายปีก่อนตอนที่ยังเป็นคริสเตียนก็ไปงานสัปดาห์หนังสือก็มีความศรัทธาใน พระสันตะปาเบเนดิกต์ที่สิบหกมากเลยชอบงานเขียนของท่านท่านเป็นนักเทววิทยาที่ดีมากก็เลย เอ่อเป็น ลงทุนซื้อหนังสือชุด พระเยซูคริสต์ เจ้าแห่งนาซาเรตนะครับ อันนี้ผมซื้อครบชุดเลยนะฮะ อันนี้เล่มที่หนึ่ง นะครับอันนี้เล่มที่สอง นะครับอันนี้เล่มที่สามหนาเตอะเลยนะฮะ เล่มที่หนึ่งนี่ก็ประมาณ หกร้อยฝาหน้านะฮะเล่มที่สองนี่ก็ ห้าร้อยฝาหน้านะฮะเล่มที่สามนี่ก็น้อยหน่อย ร้อยหกสิบสี่หน้า เนี่ยอ่าน อ่านตามเล่มนี้ผมอ่านมาหลายปีแล้วฮะ อ่านไปก็คิดตามไปตอนนั้นท่านยังอยู่นะ ท่านเป็นนักเทววิทยาคือหนังสือของ พระสันตะปาปาเนี่ยท่านท่านท่านเขียนหนังสือตั้งแต่ก่อนเป็นพระสันตะปาปาเป็นเป็นอ่าเป็นพระคาร์ดินัลเป็น พระสงฆ์เป็นบาทหลวงนะแล้วก็เป็น ต่อมาก็จากบาทหลวงก็มาเป็น พระสังฆราชนะแล้วท่านมีงานเขียนเยอะนะอันนี้ฉบับแปลไทยโดย โดยสื่อเอ่อ นะ โดยคุณพ่อทัศนัยคมกิจแปลนะฮะอันนี้ก็ลงพิมพ์อัสสัมชัญ ในโครงการนั่ง ทศวรรษสิ่งพิมพ์และสร้างสรรค์นะอันนี้ก็จัดพิมพ์ครั้งแรกโดยสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะ อันนี้อันนี้ไปเจอแบบ เมื่อเมื่อหลายปีก่อนนะโดยบังเอิญเลยก็เลย ซื้อมานะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอ่านอยู่นะเพราะว่า เอ่อเป็นอธิบาย เอ่อ มันมีอ้างอิงทั้งพระ มัทธิวมัทธิวลูกาเป็นอธิบายพระวรสารเกี่ยวเรื่องพระเยซูคริสต์ นะแล้วก็อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ บางทีก็พาดพิงไปถึงวิวรณ์ด้วยนะนะฉะนั้น เอาอธิบายเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้านะแล้วก็พระเยซูคริสต์ทรงรับพิธีล้าง ล้างศีลล้างบาปนะ นะก็ ฉะนั้นในวันนี้ก็จะมาบอกว่า คาทอลิกหรือคริสตังเนี่ย คนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ส่วนผมนี่ผมก็มีการอ่านหนังสือ Bible Diary แน่นอนทุกวัน นะ บางคนบอกว่า ถ้าถ้าไม่มีตังค์ทำไงอ่ะ <laughs> นะเออไม่มีตังค์ก็ก็ผมก็จะโหลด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 ไบเบิลไดเอ่อไบเบิลไดเอ่อไบเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคาทอลิกไทยนะครับแล้วก็พระคัมภีร์ นะเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับแต่เรื่องจากว่าพระคัมภีร์เนี่ย เอ่อของคาทอลิกเนี่ย มันมีทั้งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่แล้วก็เป็นเป็นเป็นการพิมพ์ครั้งแรกนะ เอ่อ ยอดยอดพิมพ์เนี่ย นะเอ่อทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน เล่ม คาทอลิกเนี่ยมีทั้งประเทศเนี่ย ประมาณ โดยประมาณโดยเฉลี่ยเลยนี่ก็ประมาณสี่ สี่แสนถึงห้าเอ่อห้าแสนคน หนึ่งหมื่นหกพัน เล่มเนี่ย วัดคาทอลิกมี มีทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดวัด แล้วก็แม่ชีมีทั้งหมดเนี่ย แม่ชีคาทอลิกเนี่ย มี หนึ่งพันห้าร้อย คน พระพระสงฆ์หรือบาทหลวงนี่มีห้าร้อยคน สองพัน สองพัน คน คิดดูมีคนละเล่มนี่ก็ สองพัน เล่ม หนึ่งหมื่นหกพัน เล่มนี่ก็เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เล่ม หนึ่งหมื่นสี่พัน เล่มนี่อ่า อ่า โดยโดยโดยส่วนตัวเนี่ยก็ได้มาหนึ่งเล่มแล้วใช่ไหมอ่า ก็ อันนี้ก็คือถ้าถ้าคาทอลิกทุกคนหรือคริสตังทุกคนซื้อซื้อคนละเล่มคนละเล่มเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพันเล่มพอแน่นอนแล้วนี่มันมีพันธสัญญาใหม่แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ชาวคาทอลิกใหม่หรือคริสตังใหม่เนี่ยที่ไปเรียนคำสอนเนี่ย ก็จะได้รับแจกฉบับ พันธสัญญาใหม่ก็เลยจะไม่ซื้อพันธสัญญาเดิมแล้วนะเออส่วนใหญ่ก็จะส่วนใหญ่แล้วก็บางคนนี่ก็ มีมือถืออยู่แล้วก็จะโหลดเอาเหมือนเหมือนคุณพ่อที่สอนผมอ่ะ อ่า ก็ไม่ได้บอกให้ผมซื้อบอกให้ผมไปโหลดเอานะเอ่อตอนนี้โหลดเอาบางทีมันก็มีฉบับที่มีปัญหาก็คือ เอ่อสองติโมธีซึ่งเอ่อไม่มีหายไปทั้งดุ้นเลยนะเอ่อซึ่งผมก็พยายามแจ้งไปที่ ผู้รับผิดชอบเลยนะแล้วก็บอกคุณพ่อที่ที่สอนด้วยนะ มันก็จะไม่มีฉบับ สองติโมธีนะ อันนี้แหละทีนี้อย่างอย่างชาวคาทอลิกเนี่ยอย่างคนเราเราคนที่เรามามามาเชื่อใหม่เนี่ยเราเราก็เรียกว่า ต้องต้องต้องดิ้นรนหน่อยเพราะว่า จากประสบการณ์ เอ่อ ก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ Bible Daily เนี่ยไม่งั้นเราตามก็ไม่ทันนะเพราะว่าเขาเอ่อเอ่อ เอ่อทุกวันนะนะเอ่อชาวคาทอลิกทุกวันอ่ะเอ่อโดยเฉพาะ Bible Bible Daily เนี่ยนะ Bible Daily เนี่ยเอ่อ บางคนเขาก็ไม่เขาก็เขาก็ไม่ซื้อนะ Bible Daily จำนวนพิมพ์ก็น้อยนะไม่เยอะอ่าแล้วมันมีอย่างหนึ่งข้อดีก็คือว่าปีนี้ไปเป็นเป็นปีสองพันยี่สิบสี่เป็นปีรักโลก ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นปีแห่งการแสวง เอ่อ จารึกแสวง แสวงบุญนะเดี๋ยวปีปีหน้าเราก็ได้อันนี้ Bible Daily เนี่ยตั้งแต่มกราวันที่หนึ่งมกราถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเลยนะใช้ได้ทั้งปีเลยนะเออนะแล้วก็ควรจะมีนะเพราะว่าเนี่ยเออมันทำให้เราเนี่ยเออคือคือ ในมือถือมันก็มีแต่ว่ามันดีคนละแบบนะมันเป็นพอมือถือพอเวลา เวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยมันเอาเอามันมันมันไม่มีหลักฐานเก็บไว้อะนะแล้วนี่มือถือบางทีดูดูไป แบตเตอรี่หมดมือถือมันเสื่อมหรือว่ากรณีเก่าไปมือถือมันเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่เราก็มีทั้งพระคัมภีร์และ Bible Daily แล้วก็หนังสือต่างๆเนี่ยใน เอ่อมันก็เราจ่ายครั้งเดียวแล้วเราใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะเออดังนั้นอย่าง Bible Daily เนี่ยจ่ายครั้งเดียว ก็ได้ทั้งปีเลยอ่า เล่มหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทบางที่เขาก็ขายร้อยห้าสิบบาท นะ อ่าคุณลองคิดดูถ้าถ้าเฉลี่ยวันละบาท ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันก็ต้องสามร้อยหกสิบห้าบาทที่จริง Bible Daily นี่น่าจะคิดวันละบาทนะ สามร้อยหกสิบห้าบาทอ่าหรือวันละห้าสิบตังค์ อืมก็เฉลี่ยวันละเอ่อร้อยห้าสิบบาทโดยหัวเฉลี่ยนะก็ก็เอาเราเฉลี่ยแล้วก็ห้าสิบตังค์นะนะก็อันนี้ก็เท่ากับเป็นการอ่า เอ่อส่งเสริมให้ ให้มีเอกสารเป็นการพิมพ์แล้วเราก็เก็บไว้นะพอถึงปีต่อไปแล้วก็มาทบทวนนะแล้วก็มันก็พอถึงปีมันก็จะมาแบบคือมันสำคัญตรงไอ้ตรงตรง ขมวดปมสุดท้ายอ่ะ อ่าอย่างว่าวันนี้ขมวดปมสุดท้ายวันนี้วัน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 ที่วันที่วันวันพระเมตตาใช่ไหมฮะวันที่เจ็ด นะขมวดปมสุดท้ายเขาจะบอกว่า ความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าคือการดำเนินชีวิตตามที่พระเยซูเจ้าได้ทรงสั่งสอนเจริญชีวิตในความรักในบทบัญญัติแห่งความรักซึ่งเป็นบทบัญญัติ ที่ไม่ใช่พระเอ่อ ภาเอ่อภาเอ่อภาระแต่เป็นบทบัญญัติแห่งความสุขแท้จริง ใช่ไหมอันนี้มันจะมีขมวดปมแล้วมันจะ อย่างเงี้ย อ่าพอพอถึง ปีต่อไปเขาพิมพ์ไปเล่มใหม่อ่าขมวดปมมันก็จะเปลี่ยนไปนะมันจะไม่มีการซ้ำเดิมแล้วนะอันนี้ก็เป็นเอกสารยืนยันนะ นะนะฉะนั้นชาวคาทอลิกคริสตังเนี่ยอ่านพระคัมภีร์ อ่าอ่านนั้นอ่านโดยเฉพาะ Bible Daily เนี่ยนะอ่านแน่นอน ดังนั้นขอบคุณทุกคนนะฮะ เดี๋ยวไว้ไว้ไว้จะมาช่องนี้เป็นช่องคาทอลิกนะฮะ ไว้เดี๋ยวจะมาบอกว่าเหตุเหตุเหตุใดผมถึงมาเป็นคาทอลิกนะไว้เดี๋ยวว่าจะมาเล่าให้ฟังนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับช่องช่องนี้ช่องเซนเอ่อ SAiNT นะฮะ วันนี้ก็ SAiNT โพสนะคือนักบุญมาโพสนะนะเราเป็นเราเป็นเรามีชีวิตศักดิ์สิทธิ์นะต่อไปเนี่ยทุกคนที่รับศีลล้างบาปเนี่ยจะมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์นะเป็นนักบุญได้หมดเลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ